สวัสดีครับคุณผู้ชมมันก็มีคดีฟ้องหย่าสองผัวเมีย ศาลเขาก็ขึ้นพิพากษาเขาก็ถามฝ่ายจำเลยฝ่ายเมียว่าคุณมีอะไรจะโต้แย้งไหมฝ่ายเมียก็บอกว่า ศาลคะ ดิฉัน ตั้งท้องลูกมาตั้งเก้าเดือนดิฉันคลอดลูก ดิฉันเจ็บปวดผัวดิฉันไปทำงานไม่สนใจดูแล ลูก ที่ออกมาจากฉันก็ควรที่จะเป็นของฉันส่วนผู้พิพากษาก็เลยบอกสามีไปว่าอ่ะคุณมีอะไรจะโต้เถียงไหม สามีก็เลยพูดกับ ท่านผู้พิพากษาไปว่าท่านครับ เมื่อท่านมีบัตร เอ ที เอ็ม ท่านสอดไปในตู้ เอ ที เอ็ม แล้วเงินที่ออกมาเนี่ยมันต้องเป็นของคนที่เอาบัตรสอด หรือเงินนั้น ต้องตกเป็นของตู้ครับ ผู้พิพากษาก็เลยพูดคำว่า ยกฟ้อง ดีครับคุณผู้ชม มันก็มีคู่ผัวเมียอยู่คู่หนึ่งเนี่ยนะเมียเขาก็เพิ่งได้งานทำที่เซเว่นอีเลฟเว่น เนื่องจากว่าเมียเขาเนี่ยตกงานมาหลายปีหางานทำยากในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ เมื่อมีงานที่เซเว่น เมียเขาก็ไปทำทุกวัน แล้วเมียเขาเนี่ยเป็นคนขี้งก มันมีโอมันก็ทำโอมันทำทุกเวลาจนไม่มีเวลานอนน่ะ บางวันนี่ถึงกับนอนละเมอ มีอยู่วันหนึ่ง วันหยุดของเขา เขาก็เลยหยุดนอนกับสามี วันนั้นเมื่อเขานอนกับสามีอยู่ พอสามีเขาพอเสร็จสรรพภารกิจสามีก็ลุกใส่กางเกงจะเข้าห้องน้ำ เมียก็เผลอพูดขึ้นมาเลย รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ สวัสดีครับคุณผู้ชมมันก็มีครอบครัวหนึ่งอ่ะสองผัวเมียเขานั่งคุยกัน เมียเขาก็บอกกับผัวเขาว่าพี่วันนี้เราออกไปกินข้าวนอกบ้านกันเนาะเราไม่ได้กินข้าวนอกบ้านกันมานานแล้ว ส่วนผัวก็เลยบอกว่าจะไปกินนอกบ้านทำไมล่ะเธอ ของที่อยู่ในตู้เย็นก็ยังเหลือเยอะแยะเลยเศรษฐกิจแบบเนี้ยประหยัดประหยัดหน่อยมันก็ดีนะไก่เมื่อวานเนี่ยซื้อมาตัวหนึ่งก็ยังเหลือครึ่งตัวแล้วข้าวที่เหลือครึ่งหม้อเนี่ยก็ไปเสียบปลั๊กอุ่นแล้วก็เอามากินกัน นม ก็จะหมดอายุพรุ่งนี้แล้วนะกินให้หมดวันนี้ไปก่อนในตู้เย็นน่ะประหยัดกันหน่อยยุคเนี้ย เมียก็งอนใหญ่เลย พอตกตอนดึกเท่านั้นเอง พอจะเข้านอน เมียก็หิ้วกระเป๋าเล็กๆมาโยนใส่หน้าสามีเลย สามีก็ถามว่าเธอจะเอากระเป๋าถุงยางอนามัยมาทำไมเนี่ย เมียก็เลยพูดว่า หนึ่งกล่องมีสิบสองชิ้น หมดอายุพรุ่งนี้คืนนี้มึงใช้ให้หมดนะ เดี๋ยวถ้าไม่หมดเป็นเรื่องจัดซะมาเร็ว สวัสดีครับคุณผู้ชม มันก็มีหลวงพี่องค์หนึ่งเนี่ยเขาบวชพระมาห้าพรรษา อยู่ๆเขาก็มีเหตุผลที่ต้องสึกออกมา พอสึกออกมาเขาก็ไปแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งส่งตัวเข้าเรือนหอเสร็จ ไอ้ทิศคนนี้ก็นอนอย่างเดียว ผ่านไปสองสามวันผู้หญิงก็แปลกใจเอ๊ะทำไมเราแต่งงานกันแล้ว ผู้ชายถึงไม่อยากมีอะไรกับเธอ เธอก็เลยแปลกใจจึงถามไอ้ทิศนั่นไปว่า พี่คะ น้องบกพร่องอะไรเหรอคะ พี่ถึงไม่คิดจะนอนกับน้องเลย ส่วนไอ้ทิศคนนั้นก็บอกว่าอ๋อน้องไม่ได้บกพร่องอะไรหรอกพี่ก็รออยู่ ผู้หญิงมันก็เลยถามว่าพี่จะรออะไรคะ ไอ้ทิศมันก็เลยตอบว่าพี่ก็รอน้องประเคนอยู่นะโยมดีครับคุณผู้ชม มันก็มีครอบครัวหนึ่งเนี่ยสามีเขานั่งจิบกาแฟและก็ดูทีวีอยู่ อยู่ๆแม่บ้านเขาก็เดินมามองเหมือนหมั่นไส้สามี แล้วเขาก็พูดกับสามีว่าคุณเชื่อไหมคะ ฉันอายุห้าสิบแปดแล้วเนี่ยเพื่อนคุณน่ะยังชมฉันว่ามีเสน่ห์อยู่เลย ส่วนสามีหันมาก็เลยบอกว่าไอ้สมชายใช่ไหมภรรยาก็เลยบอกว่าใช่คุณรู้ได้ยังไง ก็รู้สิเพราะว่าไอ้สมชายน่ะมารับซื้อของเก่าหวัดดีครับคุณผู้ชม มันก็มีนักเรียนป หก ซึ่งนั่งเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์ เขาก็เริ่มทดลองสารเคมีไปกับเพื่อนร่วมห้อง อยู่ๆเขาเผลอตัว เอานิ้วลงไปคนในสารเคมี พอเขาชักนิ้วออกมาเท่านั้นเอง นิ้วมันก็บวมเปล่งใหญ่โตมากแต่มันไม่มีอาการคันและมันไม่มีอาการปวด พอเขาเลิกจากโรงเรียน เขาก็กลับบ้าน พ่อเขาเดินมาเห็นนิ้วมือของเขาพ่อก็เลยถามว่าลูกทำอะไรมานิ้วทำไมถึงบวมใหญ่โต ไอเด็กป หกคนนั้นมันก็บอกพ่อมันไปว่าผมทดลองสารเคมีครับพ่อแล้วเผลอเอานิ้วไปคน แต่มันก็ไม่เจ็บ มันก็ไม่คันไม่ปวดนะพ่อ พ่อมันก็เลยคิดขึ้นได้ ก็บอกลูกไปว่าอย่างนั้นเย็นนี้หนูทำให้พ่อ สักกระปุกหนึ่งสิ เดี๋ยวพ่อให้ห้าร้อย สรุปพ่อก็ยื่นตังค์ให้ลูกไปห้าร้อยบาท ตื่นเช้ามา พ่อก็ถือตังค์มาสองพันห้า แล้วก็พูดกับลูกว่า เงินห้าร้อยเนี่ย พ่อให้เพิ่มอีกเป็นพันหนึ่ง ส่วนนี่ อีกสองพัน แม่เขาฝากมาให้ด้วย นี่ครับคุณผู้ชมมันก็มีผัวเมียคู่หนึ่งในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ เขาก็คุยกันว่าเวลาเราจะนอนด้วยกันเนี่ยหรือว่าจะมีอะไรกันเนี่ย หยอดออมสินไว้สักห้าร้อยก็ดีเหมือนกันนะส่วนผัวก็บอกว่าโอเคก็ทำกันแบบนี้มาตลอดก็อยู่มาวันหนึ่ง ผัวก็อยากจะนอนกับเมีย พอทำภารกิจเสร็จ ผัวก็หยอดออมสินไว้ห้าร้อย พอวันต่อไป ผัวก็นอนเฉย เมียก็แปลกใจก็เลยถามผัวว่าพี่ วันนี้ไม่หยอดออมสินเหรอ ส่วนผัวก็เลยบอกว่า ขอโทษทีเธอ วันนี้ฉันไม่มีตังค์ ส่วนเมียก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้ฉันให้ยืม แล้วเมียก็ให้ยืมไปห้าร้อยบาท วันต่อไปผัวก็นอนเฉยอีก เมียก็บอก ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันให้ยืม ส่วนผัวก็บอกว่าไม่ฉันไม่เอาแล้ว ฉันไม่อยากเป็นหนี้ ส่วนเมียก็หงุดหงิด เดินผ่านไปผ่านมาก็เลยบอกผัวไปว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้กูเลี้ยงเอง ครับคุณผู้ชมมันก็มีคุณปู่ เสียชีวิตอยู่ที่เชียงใหม่หลานๆที่อยู่กรุงเทพก็บินกันไป ก็ไปถามอาการกับย่านะว่าปู่ทำไมถึงเสียชีวิต ย่าก็เลยบอกว่า ย่ากับปู่น่ะ มีเซ็กกันทุกวันอาทิตย์ ปู่ก็บอกกับย่าว่าจะไม่หักโหม ขอทำแค่จังหวะตามเสียงระฆังวัดตี วันอาทิตย์ที่แล้ว ปู่เขาก็มีเซ็กกับย่านี่แหละช่วงเย็นๆ เสียงระฆังวัดตี เก่ง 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 ปู่เองก็ไม่เป็นไร แต่วันนั้นไม่รู้ดวงซวยอะไรของปู่เอง รถไอศกรีมมันเสือกผ่านมา ปู่ ก็ซอยใหญ่เลย สวัสดีครับคุณผู้ชม คำคมของลุงทองก้อนวันนี้ มีอยู่ว่า เมื่อมึงคิดต่าง มึงก็ย่อมมีศัตรู สวัสดีครับคุณผู้ชมมันก็มีโรงเรียนแห่งหนึ่งนะที่หน้าโรงอาหารมีครูสาวยืนต่อว่าไอ้จุก อยู่ๆผอ.ก็เดินผ่านมา แล้วก็มอง แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร สักพักผอ.ก็เดินไปที่โรงอาหาร แล้วก็ไปกินขนมจีนน้ำยา อย่างอร็ดอร่อยก็ไม่สนใจแล้วว่างั้น กินขนมจีนน้ำยาจนหมดเกือบหมดหม้อ พออิ่มเสร็จสับก็เดินออกมาผอ.ก็ยังเห็นครูสาวเนี่ยด่าไอ้จุกอยู่ บ่นไอ้จุกเหมือนจะตีไอ้จุกให้ได้ส่วนผอ.ก็เลยทนไม่ได้ก็เลยตะโกนไปว่า คุณครูครับใจเย็นๆเด็กมันยังไม่รู้เดียงสาเท่าไหร่เด็กมันแค่ป สามเองครู ไม่ต้องถึงกับลงไม้ลงมือหรอกนะแค่สั่งสอนก็พอ ส่วนครูสาวก็หันมาแล้วก็พูดกับผอ.ไปว่าผอ.คะจะไม่ให้ลงไม้ลงมือได้ยังไงล่ะคะ ไอ้จุกเนี่ยมันสกปรกจริงๆค่ะห้องน้ำมีมันไม่เยี่ยวมันไปเยี่ยวใส่หม้อน้ำยา อย่างนี้ต้องตีให้ตายไหมคะ หวัดดีครับคุณผู้ชม ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ล้ำสมัยนะตอนนี้เขารักษาโรคเอดส์ได้หายแล้ว เขาวิจัยว่าตัวยาชนิดหนึ่ง ที่รักษา โรคเอดส์ได้หายขาด นั่นก็คือ อาสุจิ ของมนุษย์เรานี่แหละ มันก็เหมือนเซรุ่มพิษงูนี่แหละ งูอะไรกัดก็ใช้เซรุ่มมันนั้นฉีดเข้าไป ประเทศญี่ปุ่นเขาก็เปิดรับบริจาคจากประชาชนญี่ปุ่น ว่าให้มาบริจาค น้ำอสุจิ ว่างั้น ก็มีคนมาบริจาคเยอะแยะนะ มีผู้ชายเยอะแยะประชาชนเยอะแยะมายืนเข้าแถวบริจาคกัน ยืนรออยู่นานเพราะคนเยอะอยู่ๆมันก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเปิดประตูรถออกมาแล้วก็พูด เสียงดังๆไม่รู้เรื่องว่า จนผู้ชายที่เรียงแถวอยู่หันมามองเธอเป็นตาเดียว แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งถามเธอขึ้นว่า นี่เธอ จะมาเข้าแถวจะมาแย่งเขาทำไมเนี่ย นี่ผู้ชายเขาบริจาคน้ำอสุจิกันเธอมีเหรอส่วนผู้หญิงก็บอกว่า สวัสดีครับคุณผู้ชมมันก็มีแม่ยายมหาเศรษฐีอยู่คนหนึ่งเนี่ย ซึ่งเขามีลูกเขยอยู่สองคน วันหนึ่งเขาก็จะลองใจลูกเขยเขาแหละไอ้สองคนเนี่ย เขาก็แกล้งโดดน้ำหน้าบ้านเลยไอ้บ่อนั้นแม่งก็ลึก โดดไปแล้วก็แกล้งว่ายน้ำไม่เป็นจะจมน้ำตายเพื่อจะลองใจไอ้ลูกเขยคนโต ส่วนไอ้ลูกเขยคนโตเห็นแม่ยายจะจมน้ำก็เลยโดดน้ำลงไปช่วย พอช่วยแม่ยายขึ้นมาได้วันรุ่งขึ้น แม่ยายซื้อรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ป้ายแดงให้เลย แล้วมีจดหมายเขียนติดไว้หน้ารถว่านี่เป็นรางวัลของแม่ยาย พอผ่านไปสองสามเดือนแม่ยายเอาอีก จะลองใจไอ้ลูกเขยคนเล็กกระโดดลงไปในน้ำเนี่ยที่เดิมไอ้ลูกเขยคนเล็กเห็นเข้า มันก็ไม่ช่วยเหลือเลยก็ปล่อยให้แม่ยายจมน้ำตาย รุ่งขึ้นอีกวัน เฟอร์รารี่ป้ายแดงจอดหน้าบ้านไอ้ลูกเขยคนเล็ก มีจดหมายเขียน ไว้ที่ปัดน้ำฝนว่า นี่เป็นรางวัลจากพ่อตา นี่ครับคุณผู้ชมมันก็มีงานแต่งงาน เกิดขึ้นที่หนึ่งแหละวันแต่งงานกันเสร็จก็ส่งตัวเข้าเรือนหอ เวลาดึกสงัด เจ้าบ่าวก็ถอดเสื้อผ้าในห้องเพื่อจะอาบน้ำพอเจ้าบ่าวถอดกางเกงเท่านั้นน่ะเจ้าสาวก็เห็นลำขาอันใหญ่ ที่มีกล้ามเป็นมัดๆเจ้าสาวก็เลยอุทานขึ้นมาโอ้โหพี่ ทำไมขาพี่เนี่ยโอ้ยมันช่างดูแข็งแกร่งเหลือเกิน เห็นแบบนี้นะ แรงมันเนี่ยเท่ากับระเบิด ไดนาไมต์เชียวนะ เจ้าสาวก็ปากจู เจ้าบ่าวก็ถอดกางเกงในออกอีทนี้พอเจ้าสาวเห็นเท่านั้นแหละเจ้าสาวร้องกรีดแล้ววิ่งออกจากห้องเลย เจ้าบ่าวก็วิ่งตามทันทีแล้วก็จับตัวเจ้าสาวได้ก็เลยถามว่าเธอจะวิ่งหนีทำไม ส่วนเจ้าสาวก็เลยบอกว่าพี่จ๋าฉันอยู่ไม่ได้ขืนฉันอยู่ฉันตายแน่นอน ทำไมล่ะ ก็ฉันเห็นสายชนวนแล้วมันสั้นเหลือเกิน สวัสดีครับคุณผู้ชมมันก็มีคุณนายสมร วิ่งไปหาหมอแล้วก็บอกกับหมอว่าคุณหมอคะคุณหมอช่วยดิฉันหน่อยค่ะ คุณหมอก็บอกว่าเรื่องอะไรล่ะครับคุณนาย คุณนายสมรก็เลยบอกว่ายาที่คุณหมอให้สามีดิฉันไปกินน่ะค่ะเช้าเม็ดกลางวันเม็ดเย็นเม็ด สามีดิฉันเนี่ยเขาสายตาสั้น เขาอ่านมอม้าเป็นยอยักษ์ คุณหมอช่วยดิฉันได้ไหมคะอ๋อ ได้ครับคุณนาย เดี๋ยวผมจะเขียนให้ตัวโตโตกว่านี้หน่อยก็ได้ครับยายคุณนายสมรก็เลยบอกว่าเปล่าค่ะที่ดิฉันอยากให้คุณหมอช่วยเนี่ยอยากจะให้คุณหมอเขียน ไว้ก่อนนอนอีกเม็ดหนึ่งค่ะ ครับคุณผู้ชมพูดถึง สองผัวเมียวัยเกษียณนะนะเช้าวันหนึ่งผัวเขาก็โทรหาเมีย เขาก็บอกว่าแม่มึงแม่มึง ลงมาทำกับข้าวได้แล้วฉันซื้อมาครบแล้ว ส่วนปลายสายเสียงเมียก็บอกว่าแกลืมอะไรหรือเปล่า ส่วนผัวก็เลยบอกว่าเช็คดูแล้วไม่ลืมไม่ลืม ส่วนปลายสายเมียก็บอกว่ามึงอะลืม ลืมกูไว้ที่ตลาดเนี่ยมึงมารับกูด้วยเวรแท้ๆ สวัสดีครับคุณผู้ชม มันก็มีหนุ่มสามคนนะเพื่อนกันสอบติดแพทย์ศิริราชเหมือนกันเลยสามคนติดรุ่นเดียวกันเลยมันก็ดีใจอะดิมันก็พากันไปฉลองริมแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้โรงพยาบาลศิริราช ใกล้ๆหอพักกันแหละวันนั้นมันก็เมากันปริ้นเลยเมาไปเมามาแอบไปแซวโต๊ะข้างๆเป็นลุงแก่ๆลุงแก่ๆเขาบอกว่าไอ้หนู เอ็งอย่านักเลงนักเลยเมาแล้วก็รีบกลับไปนอน ไปซะ ส่วน ในแพทย์สามคนนั่น ความเมาเนี่ยก็ตะโกนกลับไปว่าเอ็งเป็นใครว่ากูเนี่ย สามคนนี่คณะแพทย์นะ อย่ามาปากดีส่วนตะลุงสวนกลับเลยกูเนี่ยคณะบดีมึงมีอะไรหรือเปล่า ครับคุณผู้ชม มันก็มีหนุ่มสองคนเพื่อนกัน มันก็คุยกัน อีกคนมันก็บอกว่าเฮ้ยเมื่อวันก่อนแม่กูเนี่ยเขาให้เอาแมวไปปล่อยในป่า กูก็เอาไปปล่อยในป่า เวรแท้ๆไม่รู้เป็นยังไง วันนั้นไปปล่อยแมวในป่าเข้าไปหลงป่าอยู่สามวันกู ไอ้เพื่อนคนนั้นมันก็เลยบอกว่ามึงเข้าไปลึกอะสิ แล้วมึงออกมาได้ยังไง เพื่อนไอ้คนที่เล่าให้ฟังมันก็เลยบอกว่า ก็กูก็เดินตามแมวออกมานี่แหละนะ Yo ซาแมน come on yo สำบายดีครับ สำบายดี ว่าวอีหยังล่ะ บักตะวัน อังงละชาเอิงเอ้ยอังงละชาเอิงเอ้ย เอิงเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอิงเอ้ยสวัสดีครับทุกทุกท่านสวัสดีกันในวันใหม่ไกลกันที่เข้ามาทักลุง ช่วยบอกหน่อยได้ไหมชื่อ อะไรครับท่านพิมพ์อะไรกันลุงไม่เข้าใจ สบายดีฉันอีหลีตี้ สี่แม่สู <laughs> วันนี้ถ่าย คงไม่หมด นะครับอ๋อวันนี้ถ่านคงไม่หมด แน่ๆคงไม่หมดแน่ ถ้าพวกแกมอบรางวัลให้ฉันจะเก็บรางวัลดอกไม้ทีละดอกอ่ะลุงไม่บอกว่าเอาไปทำอะไรเอาไปแลกเป็นเงินเอาไปซื้อถ่านเอามาร้องเพลงให้ท่านฟังไงสวัสดีครับทุกทุกท่านที่เข้ามาดูกันลุงทองก้อนไหล เคยดูกันหรือเปล่า เคยดูแล้วกันหรือเปล่าถ้ายังไม่เคยแล้วก็เข้ามาไงแล้วมาทักทายกันคอมเมนต์ลุงด้วยช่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 วยบอกได้ไหม ชื่ออะไรมาจากไหนกันนี่บอกลุงทองก้อนหน่อยสิแกมาจากไหน หลายคนละที่เข้ามาทักทายลุงหนาได้ยินไหม เสียงลำโพงเสียงจังหวะ ที่ร้องน่ะเข้าใจไหม มีเสียงได้ยินหรือเปล่าเขามาคุยกันบ้างจะเป็นไรไป มาแอบดูอยู่อย่างนี้ ไม่รู้ไม่ชี้กันเลยหรือไง สองแสนกว่า โอ้โหมาจากไหน ขอนิทานสักเรื่อง เดี๋ยวมันไม่เปลืองเวลาไง เข้ามาทักบอกชื่อกันก่อนทักลุงทองก้อนก่อนจะเป็นไรไป เดี๋ยวจะเล่านิทานให้ฟังแกก็เข้ามานั่งดูไร จะรีบออกไปละไหนกันแล้วพี่มาดูสิว่าไอ้เฮียนี่เขาเป็นใคร <laughs> สวัสดีครับพี่พี่เอาสวัสดีกันในวันใหม่ เชิญครับทักทายกัน แกกับฉันรู้จักกันไว้ เวลามีงานละจะได้จัดหาเดี๋ยวลุงก็มาเล่นให้ลุงเป็นนักแสดงตลกรับจ้างตอนนี้ลุงว่างไม่รู้จะทำอะไร ก็มาไร้หางานรับสมัคร เจ้าภาพมากมาย ทักทายหน่อยสิไอเรื่องนิทานเนี้ยไม่ใจร้ายเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเล่าให้ฟังขอให้แกนั้นนั่งฟังก่อนได้ไหม มารู้จักกันก่อนรู้จักลุงทองก้อนก่อนจะเป็นอะไรไป แกชื่ออะไรที่ไหนหน่วย แกเป็นใครที่ไหนหน่วยเอ้ยแกเป็น ที่ไหน <laughs> หรือว่าเป็นแมวอยู่บนดอยดอยหมึงดึงมันจะใช่ไหม แมวบนดอยสี่เผ่า ผมเคยเข้าไปอยู่ไงไปสี่เผ่าเลยครับพี่ดอยหมึงนี้มีแมวไง มีแมวชื่อ แมวแรกแมวขึ้นหลอยแมวแรกแมวขึ้นหลอย แมวสองแมวงอกหลอย แมวสองแมวงอกหลอย แมวสามแมวล่วงหลอย แมวสามแมวร่วงหลอย แมวสี่แมวไม่มีหลอยขำน้อยน้อยก็จะเป็นไรไปละสวัสดีค่ะคุณสะ คุณสะเข้ามาลุงก็ทักทาย ซื้อหวยหรือยังยังไม่มีตังค์ไม่รู้ซื้ออะไรวะ เลขอะไรลุงก็ไม่รู้เดี๋ยวดูดูดูพรุ่งนี้ใหม่ สวัสดีใครกันนี่ขอบคุณพี่ๆที่ส่งดอกไม้พรุ่งนี้ถูกรางวัลใหญ่เลยพี่รวยกันเสียทีมันจะเป็นไรไป ศูนย์แปดใครให้มา เอ้าศูนย์แปดใครให้มา